สวัสดีพี่น้องทางเมืองไทยแล้วก็สวัสดีพี่น้องทางต่างประเทศสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้ Nookao ก็พาพี่น้องมากลางทะเลสาบค่ะพี่น้อง มาเบิ่งเขาเจ้าคนฟินเพิ่นเอาปลา muikku ขึ้นมาเนาะ ลูกค้าเพิ่นหลายหลายค่ะ ช่วงนี้ลูกค้าเพิ่นก็ทยอยมาค่ะพี่น้องมาซื้อปลา muikku ไปกินเนาะค่ะถังหนึ่งก็จะประมาณ20ยูโรค่ะพี่น้อง20ยูโรต่อถังค่ะ แต่ว่าเขาเจ้าตักให้หลายหลายพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ
น่ะเต็มถังเลย
อือหือค่ะ
20 บาท อ๋อ
ถังละ20ยูโร Kyllä. Kiitos.
เห็นไหม
Ja.
ไป
เขาก็จะขายปลาแล้วก็มีคนมาซื้อปลานะคะ สดๆเลย จะซื้อเท่าไหร่ก็ได้ ทั้งหมดถังนี้ที่ภิญญาซื้อ 20 ยูโรค่ะ 20 ยูโร คือเราได้แบบสดๆเลย
Pari
ภิญญา
โหคือสดมาก
อันนี้เขาขายไปครึ่งนึงแล้วถังเนี่ย
เขาขายไปเยอะมากเลยดูนะภิญญาเทดู นี่เลยทุกคนดู คือปลานี่คือเป็นปลาไข่นะคะทุกคนไข่เต็มท้องเลยนะ บ้านเราเขาเรียกว่าปลาไข่หลายๆคนเอาปลาซิวหรือเปล่าเอาไปทำปลาร้าไม่ได้นะปลานี่คือเป็นปลาที่เนื้อบางมากแล้วก็ ก้างของเขาคือบางมากทุกคนเนาะ นี่อีกถังมาดูนี่มาดูนี่สองถังเลยนะคะ นี่เลยสองถังคือเต็มถังเลยนะคะทุกคนดู เนี่ยเขาเอาไปขายทุกคนนี่คือดึงไม่ได้นะ
นี่น้องภิญญา
นี่
อันเนี้ยตอนแรกมันเต็มนะนี่ก็ขายไปครึ่งหนึ่งแล้ว
อันนั้นก็เต็มเขาขายไปแล้วนี่เห็นไหม
เยอะมาก
นี่เยอะมากเลยทุกคนเนาะ
ถังนี้500 โล
โอ
500 โลทั้งหมดกี่กิโล
้
โอ้ประมาณเกือบ700 โลอ่ะ
700 กิโลโอ้โหปลา700
ประมาณ
กิโลค่ะลากมาโอ้โหทุกคนดู นี่เลย เวลาเดินเราต้องระมัดระวังด้วยนะคะ มากเลยใช้เวลาในการเอานี่คือ
ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะเช้ายันบ่ายค่ะ
โอ้โหตั้งแต่เช้ ช้ายันบ่ายสองหลายชั่วโมงเหมือนกันนะคะทุกคนลากปลานี่คือหลายชั่วโมงมากอะ4-5 ชั่วโมงได้แหละ ประมาณนั้นเนาะ
เกินค่ะ
เกินนั้นเหรอใช่ไหม
เดี๋ยวนะนับให้
นี่คือปลาที่ภิญญาซื้อ
ประมาณ7 ชั่วโมงค่ะ
20 ยูโรนะคะ เอาไปฝากแม่ย่าด้วยเนาะเออ
อันนี้น้องภิญญาค่ะ พี่น้อง สวัสดีค่ะน้องภิญญา สวัสดีค่ะ พากันมาเอาปลาค่ะจ้ามาเอาปลา
มาเอาปลามาเอาปลา ไม่ได้ให้ฟรีนะ อันนี้ซื้อเขาจ้ะ เพราะว่าอันนี้เป็นชาวประมง
<laughs> ค่ะ
เนาะชาวประมงฟินแลนด์เขาลากปลาไปขาย700
ค่ะ
กิโล
จ้า
ขายไปเยอะแล้วนั่น
ค่ะ
ก็ขายไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ
โอ
เออ
้
ทะเลสาบ
รถไฟโอ้โหดูก่อนสา
ลูกค้าเขาเจ้ามาซื้อปลาค่ะพี่น้อง ถังหนึ่งก็จะประมาณ20 ยูโรค่ะ ลูกค้ามาเรื่อยๆค่ะ
คือตักให้ล้นจนแบบ
อือฮึ
ลูกค้าได้เทออกหิ้วไม่ได้
เขาตักใช่เขาตักให้เยอะมากให้เยอะมากเลย
นะคะ
เขาให้เยอะ
นี่
ฝรั่งทั้งนั้นเลยที่มาซื้อนะคะ ดูนะคะดู
มากับน้องภิญญาค่ะ น้องภิญญาไปหับเอา อันนั้นเขาดึงขึ้นบ่จ้ะ
จ้าเขาเริ่มดึงเขาไม่ใช่เริ่มดึงหรอกเขาดึงจะหมดแล้ว เขายิงไปไกลเป็นกิโล
จ้า
ยิงกับรีโมทอ่ะรีโมทคอนโทรลอ่ะยิงกับวิ่งไปกับอันนั้นอ่ะรถอันนั้นอ่ะ
อ๋อ อือฮึ
เขายิงไปนู่นไกลแล้วก็เวียนมาแล้วก็รอเขามาตั้งแต่เช้าแล้ว
จ้า อือฮึ
เช้า7-8 โมงเช้าอ่ะ
สวัสดีจากประเทศฟินแลนด์ดินแดนเขตขั้วโลกเหนือพี่น้องเมืองทะเลสาบน้ำแข็งหนาแต่ว่าอันนี้ถือว่าไม่หนาเท่าไหร่นะ ปีที่แล้วที่ภิญญามาคือหนากว่านี้ แต่ลักษณะหนาของน้ำแข็งก็คือว่า พี่น้องจ๋าอันนี้คือทะเลสาบจ้ะหลาย ๆ คนที่เห็นภิญญาตกปลาในทะเลสาบชอบถามว่าเอ้ามันไม่ถล่มเหรอ คนตู่น้อยๆสัมภิญญาสิไปถล่มให้หยังพี่น้องเบื้องรถเนี่ยจ้ะรถนี่จอดอยู่บนทะเลสาบด้วยนี่อีหลีจ้ะเอาหันกล่องให้เขาทุกอย่างเบื้องแน่นี่ทะเลสาบกับทางเลยพี่น้อง เนาะนี่นี่นี่มาเบิ้งรถคันนี้รถคันนี้นี่เขาขับบนทะเลรถกระบะก็ขับได้ขับบนทะเลนี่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 เห็นบ่ พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เงี้ยนเงี้ยนเงี้ยนบนทะเลสาบเลยพี่น้องเอ้ยผู้ใดว่าเนาะว่าอันมันไม่ถล่มเหรอไม่ถล่มเหรอน้ำแข็งมันถละลายจ้ะพี่น้องเบิ่งความหนาของ น้ำแข็งแล้วจ้ะเนาะเออนั่นล่ะ บ่ถล่มนะจ้ะเด้อ เบิ่งย่านดอกน้ำแข็งลายคือหยังนี่
Perkuhommi.
ประเทศฟินแลนด์คือหาปลากันแบบนี้นะคะ เจาะน้ำในทะเลสาบเจาะน้ำแข็งนะคะ ความหนาของน้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความหนาของน้ำแข็งกันเนาะ ไปดูในความหนาของน้ำแข็งดีกว่าต้องเดินดีๆเดี๋ยวลื่นนะคะ
ระวังลื่นนะคะ เออ
เห็นไหมปลาเพียบเลยปลา นะเดี๋ยวภิญญาจะให้ดูนะอันนี้คือรถเขาเอาไหน หาไม่เห็นเหรอความหนาของน้ำแข็ง ความหนาของน้ำแข็งพี่น้อง นะคะก็จะก้อนใดนี่ก้อนนี้ก้อนนี้ก้อนนี้
ก้อนใดล่ะ ก้อนใสๆนี่นะแหลมๆนี่นะเออก้อนนั่นแหละ
นี่ก้อนนี้ละอุ้ย เบิ่งเนี่ยความหนาของน้ำแข็งพี่น้อง
ให้น้องภิญญาเปล่า
<laughs> ไล่สดไล่สดพี่น้อง
<laughs>
ฝากกดติดตามเลยเด้อ
ประกันจะกลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง
จริงๆแล้วคนที่นี่เขาจำภิญญาได้นะเพราะว่าภิญญามาถ่ายทำ
เออ อือฮึ
เมื่อปีที่แล้วเนาะ
น้องเขามาเอาสุปีจ้ะน้องภิญญา
ชาวประมงฟินแลนด์ค่ะชาวประมงฟินแลนด์เห็นไหม
รอบนี้เขาเจ้าเพิ่นก็เลยชวนมาเอาปลาค่ะ
น้ำแข็งหนามากเลย
เขาเจ้าตักให้แล้วเขาก็เอาเงินให้เขาประมาณทางหนึ่งก็จะได้ประมาณ
ทะเลสาบ น้ำจะละลายจริงๆในช่วงเดือนพฤษภาคม
20 ยูโร ทางหนึ่งก็จะ
น้ำแข็งจะละลายทั้งหมดนะคะอันนี้คือทะเลสาบนะที่เรายืนเห็นไหม
20 ยูโรค่ะ
น้ำ
รอลูกค้าเรื่อยๆลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆเป็นคนต่างชาติค่ะ
จะละลาย พฤษภาคมค่ะแล้วก็ ถ้าน้ำแข็งละลายก็จะขับรถลงมา
คนต่างชาติเขาจะมาเอาปลา muikku
ก็ จะต้องขับเรือมานะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาค่ะ นี่เขาเอาไปขายเนาะ อุ้ยตรงนี้ก็ได้ประมาณ
สิกลับบ้านแล้วค่ะพี่น้องจะกลับบ้านแล้ว
700 กิโล เนี่ยมากับพี่ Nookao
สวัสดีค่ะ
<laughs> โอ้เห็นไหมชาวประมงสวยไหมสวยมากเลย
<laughs> โย <laughs>
<laughs> ชาวประมง เดี๋ยวสิเอาขากล่องใส่กันด้วย
พูนตรงป่าเฮาไปเอาพี่น้อง
เอาขากล่องใส่พ่อเดี๋ยวพอต้องใส่แต่สีฐานใส่
อยู่กลางทะเลสาบพุ่น
ฟินแลนด์บ่าย 3 โมงพี่น้องแดดตองเปียงๆนี่บ่าย 3 โมงอยู่กลางทะเลสาบ
สิกลับบ้านแล้วเฮาได้ปลาแล้วจะกลับบ้านแล้วค่ะ
ไม่
เฮาอยู่ในทะเลสาบเลยพี่น้อง
มีลมเลยเสาเลยประท่านผู้บ่าวบ่ ผู้บ่าวชาวประมงจะรอได้
งามคัก
เดือนกรกฎาคมจะเดินทางไปเก็บผลไม้ที่ฟินแลนด์เหมือนเดิมค่ะ
อู
Welcome ค่ะ
้
โอ้ยถือกล่องมากสิกะสิทายเต็มที่ว่าได้ทายดอกพี่น้องเอ้ยทายไปนิดนึงเนาะไปดูต่อใน YouTube เด้อผู้ใดที่ว่าบ่ได้ทันเนาะบ่ได้มาทันไหล
กลับบ้านแต่น้องเพียน